สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับตัว ล้อแม็กหรือว่าตัว Top ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี่เป็น สีแดงเทานะครับรถเพิ่งมานะครับวันนี้ก็เลยมา ลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับราคาเดือน มิถุนายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้า ตัวนี้นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีเมเอลบองปโอนกรุบกรุบเคนียเดอร์บาดเดอร์ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา รีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับตัวล้อแม็ก สีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้จะเป็น สีแดงเทานะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี่เป็นสีแดงเทานะครับผมนะฮะ พอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับ นานมากนะครับสำหรับสีแดงตัวนี้นะครับเกือบเดือนนะครับรถเพิ่งมานะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานสักคันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้ก็มี Wave หนึ่งสองห้า นะครับตัวล้อแม็ก หรือว่าตัว Top สีแดงเทาตัวนี้มา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะนี่ฮะตัว Top ก็จะเป็นกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะ ส่วนระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะตัวใหม่ล่าสุดนี่ ไมค์แบบดิจิตอลนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงใหม่นะครับสีแดงนี้ก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีสีเทานะครับ สีเทาก็มีอยู่สองชิ้นนะครับตรงฝาครอบ เรือนไมค์แล้วก็ฝาครอบกุญแจนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสีแดงใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยสีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ สีแดงนี่สวยมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะผมว่าสีนี้สวยนะครับสำหรับสีแดงใหม่ล่าสุดของ Wave หนึ่งสองห้านะครับ เนี่ย สวยเลยนะครับผมนะ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบหมดเลยนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือน มิถุนายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับวันนี้ก็วันที่สามนะฮะตัวนี้รถผลิตวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับส่วนวันนี้วันที่สามมิถุนายนนะฮะรถมาถึงที่ร้านนะครับ ผมก็เลยรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะเนี่ยพาชมเนื้อสีก่อนนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับราคาล่าสุดเดือนมิถุนายนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กตัว Top สีแดงเทาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับผมนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นี่ รับรถได้เลยนะครับ แล้วก็รอ ป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็เล่มคู่มือสีเขียวนะครับ อันนี้ทางร้านก็ทำให้เรียบร้อยนะครับผมนะ ตัวนี้จดทะเบียนเป็นของบุรีรัมย์นะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ของเราขายจริงเลยนะครับผมนะ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สีสีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมีสีแดงเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็สีเทาน้ำเงินนะ แล้วก็สีขาวแดงนะครับ แล้วก็สีดำเทานะครับ ก็มีอยู่สี่สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่า แต่ละคนชอบสีอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ลงให้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ใครที่ ถูกโฉลกสีแดงนะ ตัวนี้น่าใช้และก็น่าซื้อมากนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะครับผมนะ ตัวนี้ล้อหน้านี่ใช้ยางของ V Rubber นะฮะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก สีดำด้านนะครับ ลายห้าก้านนะฮะ แล้วก็ขนาดยางนี่ เจ็ดสิบ นะฮะ ทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ส่วนยางก็ใช้แบบระบบยางในอยู่นะครับ ยังไม่เป็นยางแบบ เรเดียนนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ มีทั้งหมดอยู่สองรุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่น ล้อแม็กนะฮะ แล้วก็รุ่นล้อสีลวดนะครับ ล้อสีลวดก็มีทั้งหมดอยู่สามสีนะครับ ก็จะมีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็ สีแดงนะครับ ราคาล้อสีลวดก็ถูกกว่าล้อแม็กอยู่ สองพัน นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ปริมาณกระบอกสูบก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสี่ นะครับ นี่ฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่ผมว่าตัวนี้น่าใช้มากนะครับ สีนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ ว่าชอบสีสไตล์ไหนนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็จะมีสวิตช์ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ทมือนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักรถนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม กิโลนะฮะ ไม่หนักมากนะครับ หนึ่งร้อยสาม กิโลนะฮะ ตัวนี้เป็นบอดี้ตัวใหม่นะฮะ สีใหม่นะครับ ขายดีนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้า ตอนนี้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็ต้องจองนะครับผมนะ ตัวนี้ระบบเบรกหลังนี่จะเป็นดำนะฮะ ข้างหน้าดิส ส่วนข้างหลังนี่ดำนะฮะ นี่ฮะ สวยงามนะครับ ข้างหลังก็สวยนะครับ เป็นล้อแม็กลายห้าก้านเหมือนกันนะ ขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ ส่วนโช้คก็เป็นแบบโช้คคู่นะฮะฝาครอบท่อก็แบบชุบโครเมียมนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยใช้รุ่นนี้หรือว่าเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนี่ ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้านะครับส่วนที่นี่ก็ที่บุรีรัมย์นะครับผมนะราคาเงินสดนะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะที่ว่าเน้นแบบทนแรงประหยัดน้ำมันนะ แนะนำ Wave หนึ่งสองห้า ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ถังนี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะ ส่วน U-Box นะฮะตัวนี้ก็จุของได้ประมาณ ห้าจุดสี่ ลิตรนะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะฮะสำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ ประหยัดถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะส่วนราคาที่ติดมากับรถนะฮะราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าที่ร้านของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะฮะ ของเราก็ขายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ สำหรับเดือนมิถุนายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเงื่อนไขการรับประกันนะ Honda เขาก็รับประกันทั้งคันนะฮะสามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับแต่ว่า เงื่อนไขการรับประกันนะเพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับเนี่ยก็ดูตรงนี้นะครับ ก็คือครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่า รีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครเคยซื้อหรือว่าใครเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ